ยังไงไม่รู้เราชิวก่อนนิ่งนอนใจ
ค่ะ วันนี้กระต่ายจะมาบอกต่อความสวยนะคะ แล้วก็การันตีอีกหนึ่งเสียงเลยนะคะ ซึ่งหลายคนเนี่ยที่เจอกระต่ายเนี่ยก็จะถามกันเยอะมากๆเลยว่ากระต่ายไปทำอะไรมาทำไมหน้าถึงได้เอ่อ V shape เรียวสวยขนาดนี้ดูสิดูสิปลื้มมากๆเลยนี่ดูสิดูสิปลื้มสุดๆนะคะ บอกเลยค่ะว่านะคะ ตัวยาดีมากๆเลยเห็นผลจริงลงเร็วจริงนะคะ แล้วก็กับ Fareeda Clinic เนี่ยต้อง confirm ว่าดีจริงอะไรจริงหน้าบานกรามใหญ่ เอาอยู่อย่างแน่นอนนะ กับโบท็อกเริ่มต้นเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น และที่สำคัญค่ะทุกตัวมีอย.นะเอ่อไม่ใช่ของหิ้วหรือว่าจะเป็นโบผงนะ และที่สำคัญค่ะคลินิกที่เนี่ยนะกับ Fareeda Clinic เนี่ยเขายังผสมตัวยาให้แบบเห็นกันจะๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าที่เข้าไปใช้บริการนะคะ ไว้แล้วก็วางใจได้ว่าที่ Fareeda Clinic ของเราเนี่ยนะคะเป็นโบท็อกแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะและบอกเลยค่ะว่าที่เนี่ยกับ Fareeda Clinic เนี่ยเขาผสมยากันให้เห็นต่อหน้าด้วยนะ มั่นใจเลยค่ะว่าจะได้ของแท้อย่างแน่นอน และที่สำคัญค่ะที่นี่เนี่ยนะคะเขามีให้เลือกความสวยเยอะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้อยไหม โบท็อกฟิลเลอร์ ต้องที่นี่นะคะกับ Fareeda Clinic เท่านั้น
ก็ชิวกันเพลินๆพอเปิดไฟก็ต้องกลับไรไปต่อกันไหมที่บ้านเธอไม่ทำอะไรก็แค่เจอ โปรดอย่าคิดกันไปไกลอยากจะเผยความในใจต่อไปนี้จะเป็นยังไงเนาะ Hey hey อู้ไม่สนไม่ใส่ใจ ไม่รู้เราชิวก่อนนิ่งนอนใจใครยังไงไม่รู้ไม่สนใจ ฉันเข้าไปแต่มีจุดหมายในหัวใจ ที่มุ่งไปวันหนึ่งเราจะคว้ามาข้างกายให้เหนือเกินกว่าใครใจเราพร้อมและที่จะหยุดวันนี้จะตามความฝันแล้วไปคว้ามันให้ได้ ถ้าชิวพอแล้วถึงแม้ต้องเหนื่อยแค่ไหนไม่เป็นไร จะมุ่งไป ให้เหนือเกินกว่าใคร